เราต้องบอกคุณผู้ชมว่าเวลาเราคุยกันเรื่องการออกแบบเมืองเพื่อทุกคน Universal Design คุยกันมานานนานคุณผู้ชมค่ะแต่การขยับยังคงเกิดขึ้นแบบค่อยเป็นค่อยไป ดังนั้นวันนี้ค่ะเราจะชวนคุยกันถึงข้อเสนอว่าทำอย่างไรให้มันไปข้างหน้าได้มากกว่านี้ท่ามกลางโจทย์ที่ว่าไทยเป็นสังคมสูงอายุแล้ว และเราก็มีคนพิการจำนวนไม่น้อยที่เขาก็มีความจำเป็นที่จะต้องใช้ชีวิตในพื้นที่สาธารณะเหมือนเราทุกคนนะคะบ่ายนี้ชวนเข้าสายออนไลน์พูดคุยกันกับคุณกฤษณะละไลค่ะ ประธานมูลนิธิอารยสถาปัตย์เพื่อคนทั้งมวลนะคะ พี่กฤษณะสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ สวัสดีครับ
ค่ะ คงต้องถามแล้วค่ะ เราคุยเรื่องนี้มานานนะคะ Universal Design วันนี้เอาเข้าจริงมีเมืองไหนจังหวัดไหนของประเทศไทยที่โอเคพอได้อะ ปรับแล้วโอเคดีขึ้นอะมีบ้างไหมคะ
ก็ต้องตอบว่าตอนนี้ในสถานการณ์ความเป็นจริงเนี่ยประเทศไทยทุกจังหวัดนะครับก็อยู่ระหว่าง การกำลังพัฒนาเพื่อจะขับเคลื่อน ความไปสู่ความเป็นเมืองที่ทุกคน เข้าถึงได้ใช้ประโยชน์ได้โดยเสมอภาคเท่าเทียมกัน
ค่ะ
ซึ่งผมก็จะขออนุญาตเรียกว่าเมืองที่ถูกออกแบบมาให้เป็นมิตรกับคนทั้งมวล เป็นมิตรกับคนทุกเพศทุกวัยทุกสภาพร่างกายโดยเฉพาะสังคมยุคปัจจุบันเนี่ย ก็ก้าวเข้าสู่ความเป็นสังคมผู้สูงอายุนะครับดังนั้นการออกแบบเมืองที่ ผู้สูงอายุ สามารถเข้าถึงได้ใช้ชีวิตได้ด้วยตัวท่านเองเต็มตามศักยภาพ ด้วยความสะดวกและปลอดภัยเนี่ยถือว่าเป็นหัวใจสำคัญของการกำหนดนโยบายการพัฒนาเมืองยุคสมัยปัจจุบันและอนาคตจากนี้ไปเลยนะครับ
ค่ะค่ะมีจังหวัดไหนที่ทำได้ดีเรื่อง Universal Design ที่พี่กฤษณะอยากจะยกตัวอย่างให้ชมบ้างไหมคะ
เท่าที่ผมเคยไปมาเนี่ยนะครับก็ เมืองไทยเนี่ยถ้าจะเอาเป็นว่าพอจะอวดโชว์ได้นะครับพอจะให้วีลแชร์ผมจะเรียกว่ามนุษย์ล้อด้วยกันนะครับก็จะหมายความรวมถึงทั้งผู้สูงอายุผู้สุขภาพแข้งขาเข่าไม่ค่อยดีเดินไม่ค่อยไหวผู้ป่วยพักฟื้นและผู้พิการตลอดจนสตรีมีครรภ์และครอบครัวที่มีเด็กเล็กเนี่ยนะครับเด็กอ่อนเนี่ยนะครับเมืองที่น่าจะคุยได้บ้างว่ามีการพัฒนาเรื่องนี้มาพอสมควรเนี่ยก็เห็นจะต้องยกตัวอย่างเมืองพัทยา
ค่ะ อืม
ของจังหวัดชลบุรีนะครับที่ดูจะมีความตื่นตัวแล้วก็มีความก้าวหน้าพัฒนาในแง่การปรับปรุงการออกแบบก่อสร้างเพื่อจะตอบโจทย์การรองรับสังคมผู้สูงวัยส่งเสริมสิทธิความเสมอภาคเท่าเทียมและโดยเฉพาะ ต้องพูดถึงเรื่องของธุรกิจการท่องเที่ยวด้วย เพราะว่าประเทศไทยเนี่ยรายได้หลักสำคัญอย่างหนึ่งแล้วก็เป็นที่สร้างชื่อเสียงมากมายเหลือเกินในเวทีระดับสากลทั่วโลกเนี่ยก็คือเรื่องของธุรกิจการท่องเที่ยว ดังนั้นเราทำอารยสถาปัตย์หรือ
ค่ะ
Universal Design หรือที่ผมเรียกว่า Friendly Design เนี่ยไม่เฉพาะการส่งเสริมอำนวยความสะดวกให้กับผู้สูงอายุ ผู้พิการและมนุษย์ล้อจะเข้าถึงได้ใช้ชีวิตได้สะดวกปลอดภัยเท่านั้นนะครับแต่นั่นหมายถึงเป็นการเปิดโอกาสทางธุรกิจ การค้าการขายและโดยเฉพาะธุรกิจการท่องเที่ยวเพื่อคนทั้งมวลด้วยดังนั้นตอนนี้
ค่ะค่ะ
เมืองที่รู้สึกจะมีความตื่นตัวและเข้าใจประเด็นนี้ ดูจากภาคปฏิบัติดูจากผลงานที่เกิดขึ้นเนี่ย ก็น่าจะเป็นเมืองพัทยาจังหวัดชลบุรีนะครับ
อืม ค่ะค่ะ
ที่ไม่เฉพาะภาครัฐซึ่งต้องทำตามกฎหมายไฟบังคับอยู่แล้ว ยังมีภาคเอกชน อย่างเช่นที่สวนนงนุชพัทยาเนี่ยท่านก็ทำได้ดีงามมากขึ้นมากขึ้นเหลือเกิน
อ๋อ
อันนี้ก็ถือว่าเป็นพื้นที่ต้นแบบก็น่าจะได้นะครับในการส่งเสริมพัฒนาปรับปรุงเมืองเนี่ย
อืม
ให้ทุกคนเข้าถึงได้สะดวกปลอดภัยครับ
ค่ะคำถามสุดท้ายเอาเข้าจริงเวลาเราเห็นพูดเรื่อง Universal Design อารยสถาปัตย์ทุกรัฐบาลนะคุณผู้ชมทีมงานพี่กฤษณะเนี่ยจะต้องไปยื่นหนังสือทุกรัฐบาลขับเคลื่อนกันมาทุกรัฐบาลเอาชั่วโมงนี้ภาพรวมสังคมไทย Universal Design กับการทำงานของรัฐบาลเต็ม10พี่ให้เท่าไหร่แล้วพี่มีข้อเสนออย่างไรที่เป็นหัวใจที่ต้องทำ
อ๋อถ้าเต็ม10นี่ก็ขออนุญาตให้แค่5พอนะ
อืม
เรียกว่าเกือบตกแต่ไม่ตกแต่ก็ยังไม่ผ่านเท่าไหร่นัก
ค่ะ
เพราะอะไรครับเพราะเรื่องนี้เนี่ยอย่างที่ผมเคยบอกนะเรื่องอารยสถาปัตย์หรือ Friendly Design หรือจะเรียกว่า Universal Design ก็สุดแท้แต่ในความหมายเดียวกันเนี่ย มันเป็นกติกาสังคมไปแล้วสำหรับโลกยุคปัจจุบัน
ค่ะ
โดยเฉพาะโลกยุคใหม่จากนี้ไป ที่ต้องตอบโจทย์การรองรับสังคมผู้สูงวัยให้ได้อย่างมีประสิทธิภาพ และจับต้องได้เป็นรูปธรรมซึ่งเรื่องอารยสถาปัตย์เนี่ยจะเป็นดัชนีชี้วัดเป็น KPI ที่สำคัญยิ่งยวดอย่างหนึ่งเลยดังนั้นรัฐบาลตั้งแต่สมัยช่วง10 ปีมาเนี่ย ท่านก็มีนโยบาย ทุกรัฐบาลที่ทำสืบต่อเนื่องกันมาเพียงแต่ว่าปัญหาอยู่ที่ไหนครับปัญหาอยู่ที่ การภาคเรียกภาคปฏิบัติความมุ่งมั่นความเอาจริงเอาจังความเอาใจใส่อย่างจริงใจเนี่ยตรงนี้ผมว่ายังต้องเติมพลังไปอีกเยอะเหลือเกินก็ถือโอกาสฝากทั้งกทมที่กำลังจะมีการเลือกตั้งผู้ว่ากทมนะแล้วก็เห็นมีข่าวจะเลือกตั้งใหญ่กันด้วยปีนี้หรือปีหน้าก็สุดแท้แต่เรื่องนี้เราจะเป็นแค่ของฝาก
อ๋อ ค่ะ
นะหรือว่าเป็นแค่ประเด็นไม้ประดับติดอะไรเขาเรียกอะไรเครื่องประดับเล็กน้อยเนี่ยไม่ได้อีกต่อไป
อืม
มันต้องเป็นนโยบายหลักในการขับเคลื่อนประเทศไทยเพื่อรองรับนะสังคมผู้สูงวัยและก็ส่งเสริมสิทธิความเสมอภาคเท่าเทียมโดยเฉพาะการ ขยายโอกาสตลาดทางธุรกิจการท่องเที่ยวเพื่อคนทั้งมวลด้วยครับ
ค่ะเอาละค่ะชัดเจนว่าขอความจริงใจแนวนโยบายมีแล้วแต่ว่าเดินหน้าให้จริงใจกันอีกนิดนึงนะคะขอบคุณพี่กฤษณะนะคะวันนี้ได้ร่วมแลกเปลี่ยนกันนะคะขอบคุณค่ะ
ขอบคุณมากครับ